สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง <laughs> มื้อนี้เฮาก็ลุยน้ำมาแต่ดึกๆ พี่น้องเอ้ย ฝนตก น้ำมันเป็นแม่อยู่พี่น้องเอ้ย ตามทางมานะ พาขี้ตมมากับแม่หนูน้อย เอ้า อยู่ไสล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สิพากันไปไส
สวัสดีพี่น้อง
ได้ไปไสลูก
เราไปไส ไปไส
หนูจะไปไส เอ้า ละบ่าวบ่ไปนำบ่
บ่ได้ไปพี่น้อง เฮามีภารกิจอยู่
เป็นนายฮ้อย
เป็นนายฮ้อยงัวควาย
ฮ้อยจะไข่
อยู่กับลูกสาว
ไปสองคนเลยเนาะ
เออ สอง
ร้อย จะอยู่นำพ่อเซนบ่ ฮะ
ไปอยู่กับพ่อเซนบ่
จะอยู่นำพ่อเซนบ่หรือแนวใด
ปากใช้ บ่เอาให้เด้อ
ให้แม่แกะให้ พอยากอยู่นี่ พอถ่ายคลิปอยู่นี่
สิไปข้างหรือร้อยสิไปมื้อแลงมาหรือสิไปนอนแม่ใหญ่
ฮะ จะสิไปนอนนำแม่ใหญ่บ่หรือแนวใด มื้อหน้าจั่งลงมา นะ ไปนอนนำแม่ใหญ่เนาะ
ว้าว ทางพูดแบบเรื่อง
เออ
ฝนก็มื้อวานมื้อก่อนน่ะจักอยู่หยังจะบ่ตกพี่น้องเอ้ย บัดมื้อเฮา แดดเปรี้ยงๆ วานนี่นะ บัดมื้อเฮามีทางสิไปพัดตกมา ทางก็เปื้อน เปื้อนแฮง
เฮามีทางไปอยู่ ทางก็ยาก
ทางก็ยาก ฝนก็ตก ลุยมาพี่น้องเอ้ย น้ำขี้ตมตลอดเส้นทางมาเลย
ต้มเพียงภูเขา
ได้ใส่เลข 1 เลข 2 ดีแน่ก็เลข 3 เนาะ
เลข 3 คือทางจริง
<laughs>
เกิดเมีย โอ้ย เอาเลข 4 ก็ดี
เอาอยู่บ้านบ่นี่
เกิบเหียบ่ ข่อยมีแต่เจือก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางนะ โหดโพด เบิ่งมา สังเกตรถนี่ เละตุ้มเป๊ะ ตอนนี้เราก็นั่งท่ารถโดยสารอยู่เนาะ
เอาถามรถยังไง
หารถโดยสารสองแถวอยู่ สิพากันขึ้นไป เจ้าสิไปไสลูก หึ
นั่งรถติดแดง
ได้หยังไปให้แม่ใหญ่นะ หึ หึ
ไปไม่ใช่
เป็นเมื่อพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนแม่ใหญ่ไปโรงหมอพุ่นละ เพิ่นก็ไปนอนจักคืนแล้วบุ
ทาง
4 คืน 5 คืนแล้วบ่จัก เฮาก็ยังบ่ได้ไปจักเทื่อเนาะ ยังบ่มีเวลา ยังบ่มีโอกาส มื้อนี้ก็บ่ได้ดำนา เจ้าว่ามันลักมีน้ำอยู่บ่จัก
นี่เดี๋ยวยังตกตัว
ตกทั่วอยู่ดอกเนาะ
เออ
แต่เอามาพุ่นละ
เป็นน้ำนี่ยังตก
จังลกก้าก็ได้มาพุ่นละ มื้ออื่นยังดำ
มากับบริโลกบอกจะขึ้นมาจะหอดจังโม
ฮะ
นี่โรคขา
มืดก่อนบ่จักเนาะ
บริโลกแล้วผู้เดียวอยู่นอน
รถก็จักเขาเจ้าไปหยังพี่น้องเอ้ย วุ่นวันวุ่นวันอยู่
บทป้าไปทางบอกว่าเขาจะออกมาจากโมง
ฮะ บ่ได้ถามเขาเจ้าเด้อ
บ่ถามว่าเขาจะออกมาจากโมงเนาะ
อืม
เขาสิมีความหวัง
ทางใหม่มากเลย
อืม
เห็นบ่นางที่เขาเลย
กินหยังอะ ดีใจว่าสิได้ไปเที่ยว ฮะ เออ
อ้าวคือนาทีฮะ
เขิน
แม่น้อยก็สิได้ไปสิบอกสบาย
โอ้ย โอ้
เออคนใหญ่ก็บ่ได้ไป
พัง ลอย มา ข่อยสิถามนี่มา
ที่มุกใจ
เร็วๆเร็วๆพอได้ครับ
มาไป
ช่างนี่
เด้มา
ฮะ
บ่ข่าวดอก
คอยสิรอเดิน
นะ หนึ่ง สอง หนึ่ง
ไม่ทำไมได้
สอง สองสาม
ที่รังจะเป็น
อะไรเขาเจ้าอยู่ใกล้ปั๊มพัน ยังคือมาเติมในห้างค้า
ฮะ
เนาะ ผ่านปั๊มมาแล้วมาเติมในห้างค้า
บ้านไหน
บ่ได้เห็นขี่รถมาทางพุ่น
บ้านอะไรวะจ๊ะ เนี่ยเขาออกมาตรงนั้นเลย ฝนตกลิ้นลงเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิพอได้มีน้ำดำอยู่บ่นาเฮาอยู่บ้านปังนี่เนาะ
รถข่อยแล่น นี่ก็แม่น
ตอนนี้กะเกือบ 8 โมงแล้วพี่น้อง แต่ว่ารถยังบ่มาอยู่นี่ 8 โมงยัง 10 นาที
นี่แม่บักโชคอยู่นี่ โอ้เนาะ
ยังบ่ทันมารถก็ได้ คาดว่า
เดี๋ยวได้ลัดอะแม่ อะไร ปิ๊ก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  ปิ๊กปิ๊ก ขาพี่ปากถิ่มมานี่ ถือเอา
เบิดแล้วบ่เครื่อง
ของไผใส่
ของลูก
โอ้
มาแล้ว
ไป หนูเนาะไปขึ้นรถแล้วก็แม่ติง เพาะมันลงพวกทางนี้ โอ้ย <laughs> บ่เบิ่งอีหยัง
ใส่ผัก
ก็บ่ใช่เลย
ใช่ไหมลูก
ฝนตกพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยใส่ผ้ากันฝน ดีนะ คนบ่หลายเนาะ
ต้องเก็บไปนำทางอะเนาะ
น้ำมันว่าพี่น้องเอ้ย ให้ฮอดเมืองสวรรค์ซะก่อนจั่งว่า เก็บไปหม่องละสองละสาม จะทำกันลดลดเลย
คือบ่ลงลุ่ม ลงแต่งมันต่าง
มันก็อย่าตากเนาะ
หลายธงโพด ลงรถอย่าลืมเด้อ คนบ่หลาย มาบ่
ไก่ปิ้งไก่ไม่หาพัน
ฮอดหลัก 35 แล้วพี่น้อง ปิ้งไก่ใหญ่
ไม้ 5,000 เจ๊
เอามาลูก ไข่มาลูก
ถุงละ 5 เจ๊
ได้นี่ไข่ ไข่กุ้ง ไข่ข้าว ไข่เจียวเลย ที่ซอยง่ายๆ เลยว่าอันนี้เอาซอยนี้ลูกหลานจะถูก
แม่หนูน้อยเมา
ไข่ยัง ไข่กุ้ง
เขาก็มีคือกันนี่
ไข่นกข้าว ห่อข้าว ห่อข้าว
ปิ้งไก่ไม้ 5,000 เนี่ยบ่
บ่ได้มีผลมัน
ปิ้งไก่
หมากเจ้าเขียวก็บ่มี บ่มะม่วง
แล้วไปเลย
เครื่องหมายการค้าของหลัก 35 พี่น้อง คือปิ้งไก่ใหญ่
ปิ้งไก่จิ้มตาข่อย
<laughs> เกือบ อ้าว น้ำแซ่บ น้ำแซ่บ น้ำแซ่บ
ให้จะเอาน้ำ 3,000 น้ำกาห่วงเข่าเด้อ
บ่ได้
แซ่บ
<laughs>
เพื่อนขอเสียเต็ม
ไปพี่น้อง หากะฮอดเคิ่งทางเนาะตอนนี้
จะตกใจเบิด
ง่วงนอนแน่ ง่วงนอนแน่เนี่ย ซื่นไปเลย
จนอันยังสิ
จนมาป้อนกระต่าย
โดนๆ มีรถแล่นเขาที่หนึ่งเนาะ
แม่น
ที่เขาเจ้าล่ะ
บ่ติเขาเจ้า เขาเจ้าก็อยากขายของเนาะ
ไม่ค่อยจะเหี่ยเด้อ
ไปพี่น้อง ยาวต่อ ยาวต่อ โอ้ มีเซลฟี่อยู่เลย
รถติดพี่น้อง รถติดอยู่ประเทศลาว เพื่อสิได้ไปอีก เพื่อสิได้ฮอด คือสิยังเฮิงอยู่ อยู่ลาวก็รถติดพี่น้อง เฮาก็สิเคยเห็น ใกล้สิเข้าเมืองแล้ว
บ่ได้จอดกำลังกลับ
บ่ได้จอดแล้ว
เนี่ยค่ะ ขายคำเก็บอยู่ค่ะ
ฝนตกริน ฮอดบ่อนลงแล้ว นี่แหละโฮงหมอเพิ่น ฮอดนี่ก็สิลาเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี